องค์นี้เท่าไหร่คะคุณลุง
โอ้เรียกลุงไม่ขายละ
<laughs> ล้อเล่นค่ะพี่เอ๋สวัสดีค่ะ องค์นี้เท่าไหร่คะ
เอา10,000แล้วกัน
10,000 8,000ได้ไหมคะ
8,000เหรอ อ่ะแบ่งไปก็ได้8,000
ขอบคุณค่ะ องค์นี้ออกใบได้ไหมอะคะ
อ๋อองค์นี้มันมีใบอยู่แล้วเลย
อ๋อมีใบอยู่แล้ว อ๋อโอเคค่ะ8,000
8,000นะ
ได้
เดี๋ยวใส่ไหม ครับ
8,000ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ แล้วใบอะคะ
ใบเหรอ
ขอใบ
อ๋อใบด้วยเหรอ อ่ะ เคี้ยวเคี้ยวได้เลยเคี้ยวได้เลย
อันนี้หนูเคี้ยวได้เลยโอ้
อ่ะเคี้ยวได้เลย
ไม่เป็นไรอะพี่
เอาแม่ใบเหรอ เอาไม่บอกจะเอาใบเออ